คุณเคยนั่งทำงานไปแล้วร้องไห้ไปไหมครับ ถ้าคุณเคยไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่างานศิลปะที่สวยงามวิจิตรที่สุดของยุคเรเนซองส์คืองานที่คนทำเกลียดที่สุด งานนั้นมีชื่อว่าภาพฝาผนัง sistine chapel ของ Michelangelo ในยุคเรเนซองส์มีศิลปินเก่งๆอยู่หลายคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเลโอนาร์โด ดาวินชี ราฟาเอล แล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย แต่ว่าศิลปินที่เจ๋งที่สุดคือ Michelangelo เขาเป็นหนึ่งในศิลปินไม่กี่คนที่ทำอะไรออกมาแล้วก็ดังหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นปิเอต้าหรือว่าเดวิดที่เรารู้จักกัน แล้วสิ่งนี้แหละมันจะทำให้ศิลปินคนอื่นหมั่นไส้ขี้หน้าเขา มีอยู่วันหนึ่งพระสันตะปาปาอยากจะหาศิลปินมาวาดเพดานโบสถ์ในกรุงวาติกัน แต่ประเด็นคืองานนี้มันเป็นงานที่เยอะ ยาก โหด แล้วก็ทรมานแต่สังขารเหลือเกิน ศิลปินหลายคนก็เลยบอกพระสันตะปาปาว่าโย่ไปจ้าง Michelangelo ดิ มันเก่งอยู่แล้ว แต่ในความเป็นจริงคือ Michelangelo วาดรูปไม่เก่งครับ เขาเป็นนักทำรูปปั้นไม่ใช่นักวาด แต่เมื่อพระสันตะปาปาจ้างคุณไปทำงาน คุณก็จงไปทำพร้อมกับเรียกเงินเยอะๆวู้มันจะไปแย่แค่ไหนเชียว ปัญหาแรกเลยคือ ภาพอะมันอยู่บนฝาผนัง Michelangelo ต้องใช้นั่งร้านในการขึ้นไปวาด แต่แทบจะในวินาทีแรกของงาน Michelangelo ทะเลาะกับวิศวกรทำนั่งร้าน จนถึงขนาดไล่ช่างออก แล้วก็ทำนั่งร้านกันเอง เจ๋ง ปัญหาที่ สอง ก็คือ ภาพอะมันมีขนาดประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตรกว่าๆโคตรใหญ่ Michelangelo ก็เลยตัดสินใจที่จะจ้างศิลปินมาช่วยวาด แต่ว่าประมาณ สิบ นาทีผ่านไป Michelangelo ก็มีเรื่องทะเลาะกับศิลปินผู้ช่วย จนต้องไล่ศิลปินคนอื่นออกไปหมด จนสุดท้ายก็ต้องยืนเงยหน้าวาดรูปอยู่คนเดียว เป็นเวลา สี่ ปีกว่าๆแล้วเขาแทบจะเกลียดทุกวินาทีที่ทำเลยฮะ จนถึงขนาดแต่งกลอนขึ้นมาว่า ผมทำงานจนเป็นเกาหลังผมเดาะหน้าผมเปื้อนสี ผมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ผมไม่ใช่นักวาดภาพ โอ้จิโอวานี่ปกป้องเกียรติยศผมที แต่ยิ่ง Michelangelo เกลียดงานแค่ไหน งานมันจะยิ่งออกมาดีครับ เพราะว่างานที่เขาทำออกมา มันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นที่สุดของงานยุคเรเนซองส์ฮะ ทั้งในเรื่องขนาดความสวยงาม และก็ความไอ้บ้ามึงทำกันไปได้ยังไงวะ ภาพนี้มันดังมาก จนผมเชื่อว่าเกือบทุกคนน่าจะเคยเห็นส่วนหนึ่งของภาพนี้สักครั้งหนึ่ง ภาพ God and Man ที่เราเคยเห็นกันอะเป็นแค่ส่วนเล็กๆของงาน Sistine Chapel นะครับ และถ้าเกิดว่าคุณอยากไปเห็นด้วยตัวเอง ให้ทำอย่างนี้นะฮะ เข้าแอปเขียวแล้วก็ add at artralux เขาจะจัดทริปตามใจคุณ ไม่ว่าคุณอยากไปเที่ยวที่ไหน พักยังไง กินอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ จะไปแบบคนเดียวหรือเป็นกลุ่ม หรือจะเหมาทริปเที่ยวทั่วโลกก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ feel Michelangelo คุณก็แค่ต้องไปวาติกัน แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองภาพ แล้วก็อยู่อย่างนั้นอะเป็นเวลาสักสี่ปี วันนี้ผมไปละว้าว